ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวมา เยี่ยมชมหลังจากที่ ลงหญ้าแล้วฝนก็ ถล่มมาอีกรอบหนึ่งครับหนักเลยครับเนี่ยตักมาแถวนี้ครับ คือตอนแรกผมก็ว่า น้ำแปลงหญ้ากำลังสิแห้งบกนะครับนี่ เพราะว่าสิไปตัดขึ้นมาว่าได้กิน ตอน บ่ายๆกลับมาหนักอีกครับ น้ำก็เริ่ม มีมาอีกแล้วครับนี่ นี่ก็ช่วงยืนคอกครับนี่ครับช่วงผมยืนคอก นี่เป็นว่าบามันนะครับบามันที่ผมได้ ผสมเบียร์มาสเตอร์ไว้ครับนี่ ถ้ามัน F กับ เอฟ สาม นะครับนี่เป็นเป็นว่าสาวทองแรกครับ ผมได้เอาเบียร์มาสเตอร์นะครับเบียร์มาสเตอร์มาผสมเอามาพัฒนา ทดลองเบิ่งครับเอามาพัฒนาทดลองเบิ่ง ก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษา คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ เรื่องว่าสายพัฒนาครับ เรื่อง ด้วยใจรักแหละครับรัก สายสวยงามก็ไปสายสวยงามรักสายเนื้อก็ต้องมาสายเนื้อครับนี่ นี่ผมก็ตัดสินใจเอาบีมาสเตอร์มาผสมครับ เพราะว่าผมก็คิดว่าเพิ่นสิ ส่งลูกดีแหละครับนี่ครับเพราะว่า อ้ายของเพิ่นก็เป็นว่าสายน้ำนมนะครับเป็นสายน้ำนม ตั้งแต่แม่เพิ่นมาแม่เพิ่นเป็นว่าโบดนะครับเนี่ยว่าโบดเท่านะครับ แต่ผมเอาสายเอชเคมาผสมนะครับออกมาได้ประมาณนี้แหละครับ ช่วงว่าเป็นราคาช่วงว่าดังๆนะครับ เอาสายเอชเคมาผสมได้มาเนี่ยครับ แดงนะครับนี่ แต่ก็เลยตัดสินใจเอา บีมาสเตอร์มาผสมลองเบิ้งนะครับ คาดว่า เอามาปรับเอามาพัฒนาสายเนื้อเอามาเพิ่มมัดกล้ามเนื้อให้เพิ่นครับ บรรยากาศครับ ว่าสาวทองแรกครับ การ พัฒนางัวนะครับเป็นการที่ เรียนรู้นะครับเป็นการเรียนรู้เป็นการหาความรู้ไว้ ในการเลี้ยงงัวบ่ว่าจะเป็นสายสวยงามสายเนื้อแบบทุกสิ่งอย่างครับล้วนอยู่ขึ้นอยู่กับอ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับอันนี้ก็เป็น อ่างัวสาวทองแรกเป็นงัวบราหมันเลือดสูงเลยนะครับถ้ามัน F กับ เอฟ สาม นะครับนี่ มาแล้วครับมาแล้วโอ้เดี๋ยวครับไปแล้ว อืม ท้องแรก ต้องหาหกเดือนแล้วครับท้องหาหกเดือนแล้ว เห็นชัดเจนแล้วครับ ปุ่งปุ่งแล้วก็จะเห็น ผสมเบียร์มาสเตอร์ครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้จะมีความสุขความเจริญนะครับความเจ็บจะให้ได้ ความไข่ก็จะได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ถูกบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ